นี่ สวัสดีพี่น้องครับ
ไม่
มาม่องเก่ามันไม่มีแล้วค่ะมาแล้วมาม่องใหม่
เก่าไม่มีครับมาม่วงใหม่แล้วก็เลี้ยงเห็นบอกหอยครับผมพี่น้อง
ต่อ F ต่อ EP 2ครับ
กองกันเจงเพ่งอยู่พุ่นนะ
โอ้ยอีเลยพี่น้องมึงไงเก็บเอาเก็บเอาบ่อนบุ้ย ได้อ้อมบ่อนนี่ละพี่น้องเอ้ย
ที่คนพอ แม่นเบิดบ่บ้าบอยน่ะ
แม่น
ป้าดหน่วยบักใหญ่หนึ่งแม่
อย่าปากอย่าปากได้แม่สิไปแย่งมัน
เป้ย
ไม่ต้องมาเลย
ไม่ต้องมาเลย
มันก็แม่นเบิดตัวบ่าวโจปิดฝาแล้วไงอยู่นั่นน่ะ
พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
มาเลยเหรอ
เห็นกับมือว่าบ่อยเหรอครับ มาทำกันครับผมพี่น้อง คุณน่ะน้ำเบาสูบโอ้ย อายะอยู่บ่
สากฟอสซิล
พอได้จูบอยู่ได้ละนั่น
พี่น้อง เปิด
<laughs> จูบน้อยใหญ่หลายวิธีคือฆ่าข้อพี่น้อง ปาดกองจูนฝูนเลยมันไม่ตายนะนั่น
โอ้ยเลย
พี่น้อง
สากฟอสซิล
ครับผม
บ่มีครับบอก
ครับ
โอ้แดด
พี่น้อง หอยหอย
พี่ นี่
นี่
เวลาเลยด้วยครับผมพี่น้อง จะได้กินย้อนอยู่นี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ย ผมตากแดด
นี่คว้าม่วงนี่ว่าบ่อย
ฮะ
คว้ามาแถวนี่
โอ้ตัวนี้ก็เอาไปได้หมดอยู่
แม่นมัดบ่อนหัวหน่วยมัน
น้อยเบิดนี่
ก็จูบ
โอ้ยบอกหอยทำอะไรพี่น้อง
เอาไปปล่อยลงสา
ปาด
พี่งัดออก คุณนะพี่ ทิมลงสาเขากับอันนี้ที่นั่นเนาะคุณ ทำนี่มันก็เต็มอยู่เด้โจ
เต็มอยู่หนามันเต็มอยู่เนาะแม่
นี่ หน้าเต็มครับ พี่น้องพี่ ห้อยห้อยห้อย
เอาอันไปปล่อย
มันดีอยู่ดินี่
เขาว่าเขาขัวมันขึ้นมาละมันจะตาย ตายบ่ฮะ
พี่ พี่
ไหนมาบ่อย
พี่
อ๋อ
มันงามเลยพี่
มันเป็นรอยหอยครับ
อันนี้ก็หน่วยใหญ่อยู่ตัวนั้น
มันงามอยู่นี่สองหน่วยเราโจรหน่วยกับแม่นี่กับแม่
หน้าเต็มดี
นี่
ว่ามันใส่ลงสาเขาเจ้าผมก็มีอยู่ประจัก
พี่น้อง ตอนไปงมน่ะบักนี่ตอนไปงมน่ะได้บักหลายอย่างนี้ตอนไปงมมีตัวใหญ่
อยู่หิมมันนั่นนะแม่น้องข้างหลังเขา
อย่างนี้ว่าโจไม่บักหอยบ่
น้อย
โอ้ยพี่น้องมึงไง สองหน่วย สามหน่วย
นี่ก็แม่
เขาบ่ได้ไปงมดู
นี่หน่วยนึงอยู่เสียม
ใช่
ขั้วบ่ครับแม่
สร้างเขาบ่ได้ไปศึกษา
โอ้ย
เขาให้เห็นอยู่เขาให้
นี่หน่วยนึงเลยบ่
เงี้ยอยู่ดี
ขัวอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอยดีก็มีหอยเน่าก็เหม็น
เยี่ยมมันตรงนี้กันนะครับ
หาที่ที่มันมากนะลูก
หอยเน่าก็มีหอย พอดีก็มี
คุณแม่ก็ปวดโถไปเบิ่ง
ดีบ่ ดีบ่ ดีอยู่ ดีอยู่เว้ย
มันตายแล้ว
มันไม่ได้ตายพอบีบบางน้ำมันอยู่ น้ำมันแตกกากหลอด นี่ดิหน่อยหนึ่ง
แม่รู้แม่
เก่งปาด เกดินออกหรอซ้ำเด็ก
นี่มันอยู่แถวแถวดากเจ้านี่ว่าใจนี่ เออ เห็นน้อยนะเห็น นั่น
พี่ฮะ มันอยู่น้ำก่อนขี้ดินไหม
มันลงตอนมันกับเขาง่ายนั่น มันก็หน่วยงามอยู่ตัว บ่ใหญ่แห้งก็ กินได้อยู่ เมื่อนั้นผมเบิ่งอยู่ตลาดก็ง่ายแม่นโอ้ยบักใหญ่หนึ่ง บ่แม่นหอยงมซื่อๆนี่
แต่
หน่วยใหญ่อีหลี
ว่าอ้วนแห้ง
หอยงมนะ
อันนี้หอยขัวครับหอยขัวขัวหอย
เออพี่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 น้องพี่
เอาไปปล่อยลงสา
ครับ
น้อยหลายกับไปทิพย์ลงสาดไว้เลยพี่น้องไง นี่ดีน้อยนึงเอาตัว พี่ว่าโจขวดต้นออก พี่ว่าโจ นี่น้ำก้อนขี้หิน นี่น้ำก้อนขี้ดิน พี่น้อง
เออมันก็หมกอยู่หน่อยหน่อยก็ได้นั่นหมกอยู่เด้
มันก็อยู่ตื่นโพดเนาะมันอย่ามันตายเนาะ ปัวขึ้นมาเราตายได้นี่
โอ้ย
เจ็บคอยขา
นั่นนั่นเห็นขึ้นเนี่ยสองหน่วยครับ เฮ้ยพี่น้อง นั่นเว้ยนั่นนั่นฟ้าหนึ่งคน นั่นนั่น นั่นละเอ้ยนั่นละ
งาม
นี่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  นี่นี่ ได้อยู่เด้งามอยู่ ก็บ่น้อยน่าเกลียดดอก
ต้มจิ้มอันเจียวเขาได้ไง
แม่ ผมมาตึกสะดุ้งอยู่นี่ละแม่ปลานิ่นมีเอ้ยปลาสลิดแม่ ตอนมาตึกปีแรกน่ะปลาสลิดเกือบ500ตัว
เต็มโอ่งมาก่อน
เต็มโอ่งมังกรเลยนี่ละ
วันนี้
เออมันออกจากสาเขาเหรอแม่
ถึงวันละ10 กว่าตัว
วันนี้เขาเจ้าเห็นเขาได้หลายเขาเจ้าก็มาจองวันนี้ จองสถานที่
ปีหน้าเขาบ่ได้มา เขาเจ้าเฮ็ดมาเฮ็ดแบบเฮา เอ้ยพี่น้องหอย
แดดครับพี่น้องคุณ แม่นิดไปอยู่คน
ไปเอาเบิ้งเขาเนาะ
นั่นดินั่นนึงกิ้งด้วยคน
นี่ดินี่ดิพ่อชม
ยังแม่
พี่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 
ปาด
พี่
ถ้ามันเป็นขี้ดินทรายบ่มีหินนี่แห้งสิคัก
พี่ พี่
ปาดหอย หัวหอยนะครับ
พริกแขว
โอ้หัวแตกหมด
เอาไป
เบิ่งกันยาวๆเลยครับหัวหอย
โอ้ยงางออกคุณนะ มันเป็นหอยหอยเดี๋ยวนี้ ตายบ่ว่าตายจักตัว
พี่มีตัวใหญ่ไอ้
ปาดน้ำบ่อยๆ หน้ามันขอนที่แหละมันว่า ลั่นอยู่นี่ หอยตัวละคือบ่เอาที่มันหยังตัวน่ะ นี่เคลียร์ไปหยังนี่ นี่ว่าหนูหอยบ่
พี่
ปาด
หอยพี่น้องหอย หอยจุบหอยจุบ มาขัวหอยน้ำกันครับ มีโฮมอยู่ครับ พี่หอยทรายหอยทรายพี่น้อง
หอยขมนั่นแหละครับมันอยู่ซ้าย
หอยทราย หอยทรายหอยทราย
โอ้สองหน่วย งามอยู่ว่าบ่อยพอ
ปรองปองเปงปรองปองเปง
อ๋อพี่น้อง ว่าบางเรื่องนี่ว่าเป็นทรายบ่
โอ้หน่วยเป็นไงนะ
อ๋อพี่น้อง
อืมมันบอก
นั่นดิ
อืม
งามอยู่ หนามันเต็มแมนบ่ค่อยโกนปานใดดอก หนามันเต็มอยู่ครับ
นี่หน่อยนึง
มันก็ได้ด้วยนี่ น้ำมันออก
นี่หน่อยนึง
ครับ
นี่หน่อยนึง
หอยทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องหอย
ตัวมันบ่เป็นดอก
นี่แม่น้ำต้องสีน้ำสีนี่มีอยู่ นี่
นี่หน่อยนึง
เดือนนี่ มันกับพวกเอาอยู่เด้ครับ
เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องครับ เบิ่งมานั่งเบิ่งบ้าบอย บ้าโจบ้าดินนั่งขัวหอยครับ พาพี่น้องมาหาหอยครับ
หอยกาบบ่แม่ นั่นเด็กด้วยนะ ไป
ที่บ้าโจ
ว่ามันไปตั้งหลาย
แล้วไม่อยู่สิไม่ต้องพอ
มาเด้อแม่มาเขาห่ม
ปุ่นพ่อยศเอาออกไม่เป็นไรไง
เนื้อมันก็สิเต็มกูหอยลายตัว <laughs> หอยลายฟัดมิตรเปียก อันเนื้อดิเนาะ
ขัวหอยครับพี่น้องครับ พี่ โอ
เป้ิดหอยพี่น้องหอย
ย มันกระโพด
เปียบจุ่มบุ่มจิ้มบิ่มอยู่
นี่นะพี่น้อง
บัวแม่มาพี่ มันสิเบิดเด่น
หมดแล้วแม่หมดแล้ว นี่เป็นก้อนเป็นก้อนนี่พี่น้องเอ้ย งัดยังไงก็งัดไม่หมด
มันจะบอกหอยได้นะพี่น้องนั่น พวกนี้ หอยอลังการหอย
หอยอันนี้ก็บ่ตายเดี๋ยวพุ่นน่ะ
แม่นบ่ตายพี่น้อง พี่ พี่
หอยขัวหอยขัว
อ๋อมันอยู่ใต้อันมันอยู่ตรง
แม่น
ปวดขา
หอยต้มหอยต้ม
นี่แม่ขัวใช่ไหม ถ้าเราขัวได้
งัดมาเปล่าจุสิเก็บ
อันด้ามเสียมตอกลงมันเป็นหยังถือเฮ็ดหยัง
นี่เป็นก้อนคอรอทะเลเนี่ยมันมีแต่หอยเลยนี่ ก้อนขึ้นมานี่ นี่ เบาโจกดขึ้นมาพี่น้องมีแต่หอยครับ ดินแห้งๆหินแห้งๆพี่น้อง
เขาว่าเกิดว่าเก็บเอาบ่
เบิ่งไงแม่ มันก็บ่
นี่พี่น้อง
ว่าสิหายปวดดอกในกระตาน่ะ มันก็เต็มอยู่
อืม มันเต็มอยู่หนามันเต็มอยู่
ผลแม่นหมดครับ
หน้ามันเต็ม
พอโจงัดออกมาเนี่ยครับเป็นดินแห้งๆนะครับ
พี่น้องหอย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 
โอ้ย
ปาดบ้าบัวเดี๋ยวเครื่องตาละครับ
คิดว่าสิพ่อหอยอยู่นี่พี่น้อง
โอ้
พี่นี่พี่น้อง
เบิ่งเตี้ยละ มันจี้ๆกันอยู่จ้ะ
เขาก็เลยไปแก้ไปฟัง
หน่วยใหญ่เนาะ
หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
มองนี่หน่วยใหญ่เด้ พี่น้อง
อยู่ในขี้หิน
พี่ คุณอ่ะ
ปาดใช่ป่ะบอย
มองนี่หน่วยบักใหญ่พี่น้อง
ไม่ใหญ่แต่พี่น้องเนี่ย
อยู่ท่านมีหมดอยู่นี่
คุณน่ะ
มันหันจมว่ามันนอนอย่างแบบนี้มันนอน
มันจมใหญ่มันจมหน่อยวันนี้จมใหญ่ นี่ นี่นี่หน่วยนี่
แล้วก็ว่ามันน้อยน้อยน้อยแล้วก็ว่ามันน้อยน้อยนี่เป็นน้อยแบบน้อย
นี่พี่น้อง นี่บักใหญ่เลยครับ พี่น้องผม นี่ นี่ นะครับหอยครับ โอ้ยปวดขา
ขาเรายืนนั่งบ่ได้นั่ง
พี่น้อง
บ่ได้นั่งแบบเงียบๆนะ
นั่นหน่วยดีอยู่เด้ นี่หน่วยหนึ่ง นี่นะพี่น้อง หอยพี่
ป้า อยู่มองนี่เป็นจีๆกันอยู่แม่
มันบ่มีหม่องไป
มันหามัน
มันเข่าใต้ขี้ดินพุ่นเด้แม่
แต่ตอนมันเป็นฝนน่ะมันเป็นขี้ตมเลยแม่
อืม
นี่จังหวะมันเข่านี่แหละนี่ มันเป็นขี้ตมแล้วมันเข่าได้ พี่
คนท่อฟังที่ว่าแม่อึ้งแล้วว่าเขาบ่ได้ไปเบิ่งคือสิหลายคักแถวนั้น
มองเลย
มันมีก้นท่ออีกเลยไปพุ่นก็มีอีกอยู่แต่มันอยู่จุดใด
นี่พี่น้องพี่ พี่พี่แม่บอกง่ายเลย ครับผม
ปลารดหลายๆได้แม่เนี่ยนี่ ปลารด
เนาะอยู่ดอก
คุณครับ พี่น้อง พี่
เก็บแต่บอกหอยแหละครับมื้อนี้มาถือกมองครับมาถือกมอง
คุณครับ พี่ เครื่องพี่ครับผมพี่น้องโอ้ยคือปวดขาแท้
นี่บ่แม่
พี่น้อง ลูกใหญ่มาก พี่ โอ้ยพี่น้อง
ครับ
อันนี้มันเน่าเลยพี่น้องเอ้ยบ่เน่าเน่าบ่
อ้ายเจ็บแล้ว
เน่า
เจ็บแล้ว
ในเน่าปากมันเป็นดำๆพี่น้อง นี่คือจังสีปากสีดำๆมันเน่าครับมันเน่า เห็นหน่วยหนึ่งครับสองหน่วยครับ
ตามเลยครับ
หน่วยนึงงัดบ่ออกครับ
สี่เลยครับ
ใหญ่หลายครับพี่น้อง หน่วยใหญ่หลายงัดบ่ออกครับ เอ้ย นี่
ปื๊ดมันหน่วยมันตายไปจากตัวนั้น
มันอยู่เลิกหลายมันตาย
นี่เห็นแตะกนมันว่าบ่
นี่เนา นี่เนานี่เนานี่ดีดิ
แม่ว่าอยู่จังซี่มันก็บ่ตายแม่อัน มัน
ดี
คืออยู่ได้ เป็นแดดจังซี่
บักหอย
เนาะ มันบ่ฮ้อนเปลือกฮ้อนหยังมันบ่ฮือ
นี่ น้อง โอ้ยบักหอยครับพี่น้อง
หอยจะไปใส่น้ำ
หอยหอย
จะไปใส่เอา
พี่น้อง
ปาดมีแต่หน่วยใหญ่อยู่หม้องนี้
พี่ นี่น้อง พี่ครับพี่ พี่
เอาไปให้ก็ไม่ค่อยจะไปต้มจูบเอาไปจูบ
พี่
เอาไป
พี่พี่
ให้เขาจูบนั่นนี่ล่ะ
พี่ครับผม
ยินบ่ล่ะ
จะ
เอาให้บ้าโจ๊กอมซะก่อนนู้นหน่อยจะมันใหญ่
โอ้ยพี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ พี่ พี่โอ้ย พี่พี่น้อง
เขาจะแม่นพี่น้อง
พี่ พี่พี่ พี่
ฮะ
พี่พี่น้องพี่
โจ๊กเอาลูก
ที่กองอยู่น้ำหิมมันหุ่นมาจากดอก
โอ้ยปวดขาโอ้ยเปลี่ยนขาใหม่ก่อน พี่เอ้ยหอย นี่คือหอย เครื่องตาพี่น้องมองเดียว เรา อันนี้ได้
ก็มีอยู่ตัวแม่
อันนี้ก็ได้ครับ
มันก็มีคนจะได้เล่มอยู่ตัวนั้น
อันนี้ก็ได้ครับ พี่ เนาะ
<laughs> หอยมองนี่เบาไว้เกินตาละ
อะไรแม่
อืม
พ่อแม่รังแกฉัน
หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง
อุ้ย อ๋อห้อยอ๋อห้อย พี่น้องของไงพี่ปาด
นี่มันของไง
หอยมัน
กบ
กดอยู่นี่จังซี่
<laughs> กบของไง พี่
ปาดขึ้นหน่วยใหญ่เด้
โอ้ ย
หอยขัวเด้ครับนี่หอยขม หอยขมต้มกิน กับแจ่ว
โอ้ย พี่น้อง เต็มเลยเต็มเลยครับ
ขวดลงมาน้ำหิมหินนี่มันจะมีบ่แม่
เต็มอาญะ
บ่อีกเสีย
พี่ปลาดินพี่
เอ้ย
พี่ มา
มันจบแค่มากเลย
พี่ พี่
เบิ่งแหน่ละจบไปหั่น
มันจบอาหูมาก
เออ
พี่ พี่
อาจจะสูง
ปาดหน่วย่นี่
พี
ว่าใหญ่แท้
พี่ พี่ พี่
ปาดมันเข้าไปในหลืมในโกนพี่น้อง
เห็นไหมครับพี่ของผมพี่น้องบ่อยงัดเอา
มันก็อยู่ใน
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้หอยหรืออะไร
หอย
หอยหิน
โอ้ยสองหน่วยอยู่นั่นเป็นกับกาบอยู่นั่น
นี่
เห็นแต่เปียก เห็นแต่เปียกพี่น้อง
อันนี้มันเน่าหรือเปล่าเนี่ยมันเน่านะเนี่ยเน่าไหม โอ้บ่เน่าน้ำแตกจากเลยพี่น้อง
จะไม่รู้
มันเอาไม่ได้อะมันเอาไม่ได้
จอยแต่ว่าเราเน่า
แม่น
โอ้ยเหม็นหอยเน่าจังเลย โอ้ยอันนี้เกียบแตกจ้อยพี่น้องกูนะ โอ้ย
มันหอยเน่าหรือหอยเจ้าของ หอยเจ้าของมาจักเน่า
หอยเจ้าของกันเน่า มันว่าอาบน้ำ3 เดือน
ปาด
มันหนาว
มันเกิดล่าไปแล้วมัน
โอ้ยคุณอาอ้าย
อืม
พี่ พี่ แม่นเมิดพี่น้องเลย
เห็นบ่
แม่นเมิดเลย
เออ หัวเลยลูก
พี่ข้างในพี่
นั่นน่ะหน่วยนึงเออ
พี่
กิ่งมัน
นี่ พี่
แม่เห็นหอยน่ะหลายแม่ก็เลยเศร้าหัว หลายก็เลยหอยสิบสี่คน
เนาะ
ปาด อลังการหอยครับ
โอ้ย มีเน่าหรือเปล่า
ดินมันเบ่ง บ่ตายดอกตัวนี้
มีเน่าไหม โอ้ย
โอ้ยน้ำแตกน้ำแตก
น้ำแตกจากโหลดบ่ตาย พี่น้อง โอ้ยพี่เออ เฮ้ย
ปาดพี่น้อง
หลายอีหลีนั่นแหล้ว
หอยใหญ่ หอยใหญ่หอยใหญ่
อืม
หอยใหญ่เฮ็ดอาญะ
ว่ามันอยู่โกนหินมันเต็มหนึ่งบ่ข้างในมันขึ้นไป
นี่ก็บ่ตาย อันนี้ก็ไม่ตายนะครับ
หินนี่
ตัวนี้ก็ไม่ตายนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ไม่ตายครับ
ส้มยาวๆเด้อครับพี่น้อง เอานี้ก็สิบ่เบิดครับบักหอย
พี่ พี่ โอ้
หลายอีหลีได้หอย
ดีไหม พี่น้อง นี่แม่นหมดเลยครับนี่ พี่ เสียมงัดขึ้นมาครับ นี่ก็แม่นอันนี้ก็แม่นครับโอ้ยอันนี้ก็แม่นครับหิน <laughs> ข้างในครับข้างในเนื้อผมใหญ่เลย นะครับ
เอาแต่อยู่โบกเดียวเดี๋ยวนะ
โอ้ข้างในข้างในพี่น้องข้างใน ข้างในข้างในข้างใน
หินมันง้างอะไรบ่เนี่ย
โอ้
อันนั้นมันก็ก็คือมันก็
พี่น้อง
ส่วนมัน
โอ้
โอ
ย้
ยได้แบบหลายครับ
เหลืองอันเนี้ย แบบหลายครับผมพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
งานการหา
หอย
หอย EP 2ครับ บ่บอยเอากระตาตัวนั้นมาเบิ่งกันน่ะได้หลาย
เรามาดูกันครับมาโซมกัน
เกือบเต็มตาพี่น้อง หอยขัวขัวหอย
นี่ของข่อยก็ได้คือกัน
โอ้ยเคี้ยวนะลูกเคี้ยวดีๆนะมันเขียว
ปาด
ตอนแรกฮอดกับข่อยกับฮอดกับบ่ปิอันว่าไทยเพิ่นเบิ่งมันบ่ได้
คุณนะ โอ
<laughs> แม่ไม่ต้องออกแม่ไม่ต้องออกก็ต้องออก
้ยพี่น้อง
เบิ้งก็สิเอาเนื้อถมให้โอ้ยบ้าบ่ได้เต็มกระตา โอ้ย
พี่น้องอลังการขัวหอยครับมือนี่
เอาแม่ ใจอหย่างอยู่ในหัน
กับมันนั่นล่ะหอยนั่นล่ะ คุณนะพี่น้อง หอยขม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 
ใจจะขาดแล้วเอ้ยเป็นว่า มันเหม็นหอย
ขัวมวนขัวหมานครับมือนี่ครับ
มันเหม็นหอย
ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
นั่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันเหม็นหอยมันเลยจริง
อ๋ออีเมื่อกี้นี่อะไร